ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปัญหาภัยแล้งกำลังเกิดนะครับ
ครับ
เมื่อเช้าฟังข่าวก็มีการทำฝนเทียมซึ่งไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะว่ากระแสลมเปลี่ยนทิศบ่อย ไอน้ำในอากาศน้อยนะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยทิ้งช่วงไปตั้งแต่พฤษภาควรจะตก ตอนแรกนึกว่าปีนี้จะเริ่มตั้งแต่กุมภาแต่ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็จะปรากฏที่แล้วจะมาวันนี้นะครับสำหรับชุด ที่ท่านชมที่ท่านจะชมต่อไปเนี่ยคงจะคุยกันเรื่องแก้ภัยแล้งนะครับ
ครับ
แก้ยังไงครับภัยแล้งเนี่ยคำว่าภัยแล้งหมายถึงอะไรก่อน
ภัยแล้งก็คือ
เดี๋ยวใครที่ยังไม่เคยชมวิดี
น้ำไม่พอใช้นะครับในความหมายของภัยแล้งที่ว่าปีหนึ่งเกิดขึ้นห้าสิบสี่จังหวัดหรือว่า
อ่า
ทุกปีจะเกิดขึ้นห้าสิบสี่จังหวัดเนี่ยฮะ
ภัยแล้งเพื่อทำการเกษตรใช่ไหมสรุปแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็จะมีรถ
อุปโภคบริโภค
มีรถทหารเนี่ยเอาน้ำไปแจกแล้วคนก็จะไป ก็ไปรับน้ำกันนะครับ ตอนเนี้ยตอนนี้ที่เมื่อกี้ที่คลิปก่อนบอกว่าเราโอกาสเหตุปัจจัยพรั่งพร้อมแล้วอะตอนนี้เรามีเหตุปัจจัยคือวิธีแก้ภัยแล้งที่ดีที่สุดเนี่ยเราต้องแก้พร้อมกับเรื่องการป้องกันน้ำท่วมไปในตัว เราเมื่อปีห้าสี่เราเห็นกรุงเทพเนี่ยเขา
พลิกวิกฤต
เป็นโอกาสครับ
ต้องพลิกแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องพลิกแล้วครับ
แหล่งน้ำที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อที่ไม่มีน้ำต้องส่งทหารไปขุดใช่ไหมฮะตอนนี้ทหารกำลังมีบทบาท
ต้องทำคันนาครับ ทหารไปทำคันนาแล้วพื้นที่ในเขตชลประทานของเรายี่สิบล้านไร่เนี่ยเราต้องทำคันนาเหมือนกำแพงเมืองจีนเลย เอาไว้เอาไว้ป้องกันน้ำท่วมกับแก้ภัยแล้ง ถึงหน้าน้ำเนี่ย ไม่ต้องทำนาปีครับทำนานานาเนี่ยเอาไว้ทำนาปัง ตอนนาปีเนี่ยเราเอามาเก็บน้ำสามเดือนครับ แล้วเราก็จ่ายเงินให้ชาวนาไปเพราะเวลาเนี้ยชาวนาเนี่ยเขาเขามี เขาประสบปัญหาความยากจนนะครับเราจะช่วยชาวนาได้ด้วยวิกฤตอันนี้เองครับเพราะว่าจำนำข้าวไม่มีนะครับก็คือเราจะต้องเอาเงินไปจ้างชาวนาเนี่ย สองล้านครอบครัวเนี่ย สองล้านครอบครัวนะครับครอบครัวหนึ่งเก็บน้ำสองหมื่นลูกบาศก์เมตรเขาจะได้เงิน หกหมื่น ครัวเรือนละหกหมื่นบาท
ประเด็นที่เสนอก็คือว่าลดการทำนาลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับลดทำนาข้าวจะได้มีราคา
เพราะว่า ฟัง เอ่อฟังจากข่าวทั่วๆไปบอกยิ่งทำยิ่งจน
ครับ
ทำสองครั้งเป็นหนี้สมมุติเป็นหนี้หมื่นหนึ่งถ้าทำสี่ครั้งมันก็จะเป็นหนี้สองหมื่นใช่ไหมครับใช่ทฤษฎีนี้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเลย
ยิ่งทำยิ่งจนเพราะอะไรเพราะว่า ชาวนาเนี่ยไม่มี เขายังไม่รู้ว่า เขาสามารถเนี่ยเปลี่ยนวิกฤตได้เพียงแต่เขาให้ อาจจะคนมีอำนาจหรืออะไรเนี่ยช่วยเขา โดยการให้เขาเนี่ยเก็บน้ำไว้ขายแล้วให้แล้วไปบอกคนที่ที่เอาพื้นที่ที่กักน้ำหมายถึงทางน้ำผ่านเช่นกรุงเทพสมุทรปราการอะไรที่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ คือเราจะต้องทำเหมือนกับ ที่กรุงเทพเขามีทำหมู่บ้านหรือทำคอนโดเนี่ยเขาจะมีส่วนกลางคือคนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยต้องมาช่วยคนที่ อ่าประสบภัยแล้ง
อ๋อทำเหมือนอยู่คอนโดมิเนียมอยู่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง
อ่ามีการเก็บ
เก็บค่าส่วนกลาง
ค่า ส่วนกลางบริการจอดรถบริการขยะบริการต่างๆเขาเป็นเรียกว่า
อ่า
ค่าส่วนกลางโอเคครับ
ครับอ่า
ครับ
คือคือคือสมมุติว่าท่านไปสร้างหมู่บ้านสร้างถนนสร้างเมืองสร้างสนามบิน ตรงนั้นอ่ะท่านใช้พื้นที่ของทางน้ำผ่านนะครับ เพราะเพราะถ้าทำให้น้ำท่วมอ่ะ ท่านจะต้องเสียค่าตรงเนี้ย มาเก็บน้ำไว้ข้างบน มาโดยการมาเช่าชาวนาชาวนาจากที่ว่าน้ำท่วมทุกปีต่อไปชาวนาจะชอบมากเลยนะครับน้ำท่วมที่เขาบอกว่าน้ำท่วมเป็นเป็นเป็นวิกฤตอะแต่เขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่เขาจะได้เงินและพอน้ำท่วมปุ๊บเขาได้เงินเลยไร่หนึ่งเขาจะได้ สองพัน บาทเลยเพราะเขาเก็บน้ำไว้ สองพัน ลูกบาศก์เมตรอะเขาจะได้ สองพัน บาท ฉะนั้นเขาถ้าเขาทำทำเอ ทำนาสองไร่ได้ข้าวเกวียนหนึ่งเขาเขาก็ได้เงิน สี่พัน บาท โดยที่ว่าถ้าเขาไปทำนาจริงๆนะเขาต้องเสี่ยงกับเพี้ยกระโดดเสี่ยงกับน้ำท่วมเสี่ยงกับภัยแล้งบางทีไม่ได้เลยแต่ตอนเนี้ยเขาอยู่เฉยๆนะครับเขาได้ ไร่ละ สองพัน แล้วครัวเรือนหนึ่งก็ได้ถึง หกหมื่น บาทต่อครัวเรือนทุกครัวเรือนนะครับเขาจะได้ตรงนี้เพราะวิกฤตจากน้ำท่วมเนี่ย แล้วก็ภัยแล้งเนี่ยแล้วพอพอเขาเก็บน้ำไว้ น้ำที่เขาเก็บไว้ก็จะไปแก้ภัยแล้ง พอเขาเก็บน้ำไว้แก้ภัยแล้งน้ำก็จะไม่ไหลไปท่วมกรุงเทพหรือพื้นที่จังหวัดต่ำๆทางนู้นก็ไม่ต้องไปแก้น้ำท่วมงบประมาณที่เป็นหมื่นๆล้านที่จะเอาไปแก้น้ำท่วมก็เอามาช่วยชาวนา ช่วยแบบแลกเปลี่ยนนะครับชาวนาเก็บน้ำไม่ให้ท่วม ไม่เหมือนกับการจำนำข้าวว่าแจกเงินฟรีเท่ากับไม่ได้อะไรตอบแทนคนที่เขาเสียภาษีเขาก็ไม่พอใจเขาก็บอกว่าอยู่ๆมาเอาเงินลูกหลานมากู้มาให้เขาทำไมแล้วลูกหลานต้องไปใช้หนี้เอาเงินมาให้ชาวนาชาวนาไม่ได้ช่วยอะไร แต่ต่อไปนี้ชาวนาจะต้องเก็บน้ำด้วยการเช่าเก็บไว้เหมือนชาวสวนยางสวนอะไรก็เหมือนกันนะครับเก็บไว้
ครับอันนี้ก็เป็นการพลิกวิกฤตของเรียกว่า
เป็นโอกาสครับ
เป็นโอกาสน้ำแล้งก็
แก้ได้
แก้แล้วนะครับเราต้องเก็บกักไว้ให้มากที่สุดลดการทำนาลงโดยการ
ข้าวจะมีราคา
นะข้าวก็จะมีราคาขึ้นนะครับไอที่เป็นหนี้เพิ่มพูนก็จะลดหนี้ลง
ไม่มีต้นทุนนะครับการเก็บน้ำเนี่ยเพราะว่าพอเราทำคันนาเก็บไว้ใช่ไหมถึงน้ำมามันก็ มาขังมาขังไว้ก็ได้เงินถึงไม่ขังเนี่ยเขาก็ต้องเช่าไว้เป็น standby เหมือนในทุกๆเทศบาลเนี่ยไปซื้อรถดับเพลิงเออที่เราเคยพูดไว้คลิปก่อนๆน่ะถึงไฟไม่ไหม้คุณก็ต้องคุณก็ต้องจ้างไว้
มีรถดับเพลิง
standby ไว้เหมือนในทุ่งนาเนี่ยถึงถึงสามเดือนช่วงที่น้ำท่วมคุณก็ต้องเช่าไว้เก็บน้ำเมื่อน้ำเขื่อนใหญ่ๆพังนะครับมันน่ากลัวนะครับถ้าเขื่อนใหญ่ๆพังมานะแต่ในทุ่งนาเราเนี่ยเก็บน้ำได้สี่หมื่นล้านเนี่ยเขื่อนมันสองเขื่อนมันก็ได้สองหมื่นล้านลงมายังไม่ทั่วเลย
<laughs> ครับ
มันจึงป้องกันได้สบายใจ
สำหรับ ครับสำหรับวิดีทัศน์ชุดนี้เราก็ให้ชื่อว่า การแก้ภัยแล้งพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เข้ามาคำนี้ก็จะพบกับสาระน่ารู้ที่นำไปประยุกต์ใช้นะครับ
ครับ
เราไม่
ครับ
เราไม่อะไรนะไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ครับไม่สงวนครับ
<laughs> นำไปใช้
ต้องการให้คนเอาไปทำครับ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
จะได้แก้ได้ ครับ สวัสดีครับ